สวัสดีครับ หกโมงสี่สิบนาทีแล้วเด้อ ตะเวนบ่ทันขึ้นอยู่ครับ วาวเห็นบ่ วาวสองดวง บ่มีสนู อยู่พี้เด้ออยู่วัดป่าวิเวกธรรมครับ แล้วโบสถ์ หรืออุโบสถ เพิ่นกำลังสร้าง โบสถ์ โบสถ์เพิ่นทันมีเงินสร้างต่อเพิ่นจั่งใดก็บ่รู้ครับ แต่ว่า นี่เพิ่น ด้านทิศใต้นี่บ่ทันแล้วครับ แต่ด้านทิศเหนือเนี่ยแล้วแล้วครับเนี่ย เพิ่นเฮ็ดแล้วนะครับเห็นบ่ แล้วแล้ว อันนี้วัดป่าวิเวกธรรมครับ โบสถ์หรือว่าอุโบสถเพิ่นกำลังหาเงินสร้างอยู่ครับผู้ใดมีจิตศรัทธาก็บริจาค ได้ครับอยู่ วัดป่าวิเวกธรรมครับวัดหลวงปู่เจครับ